สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ
ปิ่นโตช้อนเขียวค่ะ
ทุกชั้นอัดแน่นความอร่อย
อร่อย
สำหรับวันนี้นะคะอยู่กับอูค่ะ
อยู่กับเฟรมค่ะ
รายการปิ่นโตช้อนเขียวนะคะ เป็นรายการที่เน้นการนำเสนอความมั่นคงทางอาหารในจังหวัดปัตตานีนี่เองค่ะ
คุณอูรู้ไหมคะว่าสำหรับวันนี้เรามีวัตถุดิบหลักชนิดหนึ่งนะคะซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่าสามารถนำมาประกอบทำอาหารได้ด้วย
อ่าคุณเฟรมพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ วัตถุดิบหลักของเราเนี่ยคืออะไรกันคะคุณเฟรม
นั่นก็คือต้นธูปฤาษีค่ะ
พอพูดถึงต้นธูปฤาษีนะคะ ดิฉันมีความรู้เพียบเลยค่ะต้นธูปฤาษีเนี่ย
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะคุณอูรู้ด้วย
แล้วคุณเฟรมรู้ไหมคะว่ามันมีมีลักษณะเป็นยังไง
ต้องบอกคุณอูเป็นคนแรกเลยนะคะว่าดิฉันเนี่ยรู้ว่าชื่อต้นธูปฤาษีแต่ไม่เคยเห็นลักษณะว่าเป็นแบบไหนมาก่อนเลย
อ่ะคุณเฟรมเนี่ยไปอยู่ส่วนไหนของปัตตานีมาคะที่ไม่รู้ว่าต้นธูปฤาษีเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง
นั่นสิดิฉันนี่ไม่ได้แล้วแบบนี้
อ่าแล้วคุณเฟรมอยากจะเห็นไหมคะ
ยากค่ะอยากเห็นมากๆเลย
อันนั้นคุณเฟรมหันหลังแล้วหลับตาก่อนนะคะ
คุณโอนี่ชอบมีเซอร์ไพรส์ตลอดเลยอ่ะ
ไปอะไรก็แค่ต้นธูปฤาษีเอง
เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามนะคุณโอหนึ
ได้ค่่ะ
งสองสาม
จ๊ะเอ๋
โอ้โห เนี่ยต้นธูปฤาษี
ใช่ค่ะลองจับดูนะ
โหยเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคุณอุ๊ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
นี่นะคะต้นธูปฤาษีนะคะมีลักษณะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวสลับระนาบเดียวนะคะใบแถบแบนนอกจากจะสามารถนำมาประดับตกแต่งสถานที่แล้วนะคะก็ยังจะมีสรรพคุณในการบำบัดน้ำเสียนะคะแล้วก็ยังเป็นยารักษาโรคทางเดินปัสสาวะอีกด้วยค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าต้นธูปฤาษีนี้จะมีสรรพคุณมากมายเลย
ใช่ค่ะสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยแล้วเขาจะกินส่วนไหนคุณเฟรมรู้ไหมคะ
อุ้ยอันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะ
หรือว่าคุณเฟรมกินส่วนใบคะ
เอ๊ะคุณอูอย่าสิแซวเราอีกแล้วอ่ะ
โอ้โอ้ล้อเล่นค่ะล้อเล่นอ่านะคะเราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าเขาจะรับประทานส่วนไหนกันวันนี้นะคะเราได้ส่งสองสาวสุดสวยลงไปลงไปพื้นที่นะคะเพื่อไปหาต้นธูปฤาษีมาให้เราทำอาหารกัน
อย่าบอกนะว่าสองสาวที่ว่าเนี่ยคุณมิวสิกกับคุณแอม
อ้าวถ้าไม่ใช่สองคนนั้นแล้วจะเป็นใครคะคุณเฟรม
โอ้ยสองคนนั้นนะฉันว่าแล้วฉันชวนไปเที่ยวก็ไม่ยอมไปกับดิฉัน
อ้าวก็เขาต้องไปทำงานสิคะคุณเฟรมอย่าเพิ่งอารมณ์เสียนะคะอย่าเพิ่งอารมณ์เสียโอ้อย่าเพิ่งอารมณ์เสียนะคะก่อนที่เราจะไปพบกับสองสาวสวยนะคะในการตามหาวัตถุดิบนะคะเราไปพักชมโฆษณาสักครู่แล้วไปติดตามกันว่าเขาจะไปหาวัตถุดิบที่ไหนค่ะ
อารมณ์เสียค่ะอารมณ์เสียมากเลย
จิตอาสา คือผู้ที่มีจิตใจต้องการที่จะช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ เช่น การช่วยเหลือสุนัขจรจัด การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม การปลูกฝายชะลอน้ำ การจูงมือผู้สูงอายุข้ามถนน และอื่น ๆ อีกมากมาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันแอมค่ะ
มิวสิกนะครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะคุณมิวสิก
เราอยู่ที่ว่าการอำเภอยะหริ่งเองนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาหาวัตถุดิบหลักที่อำเภอยะหริ่งกันค่ะ นั่นก็คืออะไรคะคุณมิวสิก
นั่นก็คือต้นธูปฤาษีนั่นเองนะครับ
ค่ะ ถ้านั้นอย่ามัวรอช้าเราไปกันเลยดีกว่าคุณมิวสิก มิวสิกทางนี้
อ๋อทางนี้เหรอครับ
อุ้ยคุณมิวคะดอกบัวงามจังเลยค่ะที่นี่อยากได้จังเลยค่ะคุณมิว
ไม่เอาจ้าดอกบัว
ทำไมถึงทำกับฉันได้ กลับมาคุณมิวกลับมากลับมากลับมา
คุณแอดผักผักผัก
กลับมาโอ้คุณมิวคะตอนนี้นะคะ เราก็ไปหาตาเช่งดีกว่า คุณมิวดูสิคะว่าตาเช่งอยู่ตรงไหนคะคุณมิว
นู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้น
โอ้โอ้ไปไปไปค่ะคุณมิวไปค่ะไปค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในพื้นที่ที่เราจะมาเก็บต้นธูปฤาษีของเรานั่นเองนะครับตอนนี้นะครับหน้าผมพวกเราก็พร้อมกันแล้วนะครับตอนนี้
ใช่แล้ว ค่ะนี่นะคะตาที่ยืนอยู่นี้นะคะก็ถือว่าเป็นกูรูประจำหมู่บ้านเลยนะคะชื่อว่าตาอะไรคะ
เข่ง
ค่ะวันนี้นะคะตาเช่งนะคะจะพาพวกเราไปดูต้นทูบฤาษีนะคะว่าเราจะเอาส่วนไหนเอาต้นไหนไปทำประกอบอาหารกันค่ะอย่ามัวรอช้าเราไปกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
ไปกันเลยครับ เราต้องเลือกเอาต้นอ่อนมาใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะลงไปเก็บต้นทูบฤาษีกันแล้วนะคะนั่นเลยค่ะข้างหน้าของเรานะคะเป็นต้นทูบฤาษีค่ะ ค่ะลุงเชงนะคะได้บอกกับเราว่าต้นทูบฤาษีนะคะมันจะอยู่ในน้ำแต่ถ้าว่าเออถ้าว่าน้ำมันลดหรือว่าอะไรต้นมันก็จะตายค่ะ ค่ะ ค่ะไปค่ะเราไปเก็บกัน อ๋อ
อาจจะไม่ไม่ไม่ต้องนั้นไม่ก็ได้แรงพูดคุยไปเรื่อยๆ
ตัวรอเท่านี้เลย
เออแล้วนี่ตาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบกว่า
นี่นะครับตาเช่งของเราก็กำลังจะเก็บต้นธูปฤาษีนะครับ วิธีการของเราก็คือต้องแหวกก่อนนะครับ
ทุบทุบทุบ
แหวกนะครับ
มันชอบติดคลื่นคลื่นนี่
ต้นไม้ต้นต้นไม้จำพวกนี้นะครับ จะชอบอยู่ที่โคลนนะครับ เราก็ทำการแหวกนะครับ พอเราแหวกเสร็จแล้วก็ดึงนะครับ
อืม
นี่นะครับ ต้นธูปฤาษีของเรานะครับ
ฟังไปก่อนนะ เดี๋ยว อันนี้แก่ก็
เขาเล่เผื่อเขาว่าอ่อนหรือว่าแก่เขาเล่ตรงไหนอะจ๊ะ
มันแข็ง ถ้าถ้ามันที่คลื่นคลื่นคลื่นนะ
เราก็ทำการดึง
ไม่
ต้องเอาที่โคนโคนนะครับ มันจะดึงง่าย นี่นะครับ เราก็ต้องดึง ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ เราก็จะใช้มีดนะครับ ในการแกะ นี่นะครับ คือต้นธูปฤาษีนะครับ
นี่นะคะเราก็ได้มาแล้วค่ะนี่ค่ะต้นธูปฤาษีมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะทีนี้เราไปดูวิธีการทำดีกว่านะคะว่าเขาจะเอาส่วนไหนแล้วก็ส่วนลำต้นตรงไหนที่ว่าเราจะเอาไปประกอบอาหารค่ะ
ต้นแก่นะครับ มันจะแข็ง
นี่
นี่ครับ
ตอนนี้นะคะลุงก็จะบอกให้ดูนะคะว่าส่วนไหนที่เราจะเอาไปประกอบอาหารกันค่ะ
บอกกันนี่
นี่ค่ะต้นที่ว่าปอกออกมาแล้วนะคะก็มีลักษณะแบบนี้ค่ะตาเขาได้บอกว่ามันก็กินลักษณะคล้ายๆกับหยวกกล้วยอะค่ะ นี่ค่ะคุณมิวสิก
มันมันมัน
นี่นะครับ
มันอ่อนเลยนะนี่อย่างนี้มันเป็นดินแข็ง
อ๋อ ปกติเขาจะเก็บในที่ว่ามันเป็นน้ำเยอะๆค่ะเขาจะไม่ค่อยเก็บที่ว่ามันอยู่บนบกอะค่ะมันจะแก่
อ่าเป็นน้ำ มันจะแก่ จะเหลือง
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้วัตถุดิบกันแล้วนะคะท่านั้นเราเราก็นำวัตถุดิบนี้นะคะไปประกอบเมนูกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีนะคะว่าเราจะนำต้นอะไรนะคุณมิวสิก
ต้นธูปฤาษีครับ
ค่ะว่าเราจะเราจะนำทูบต้นฤาษีนะคะไปประกอบอาหารเป็นอะไรนะคะวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากค่ะตาเช่งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปกันเลยค่ะ
โอ้โห คุณอุไม่น่าเชื่อนะคะว่าต้นธูปฤาษีเนี่ยคือเขาจะรับประทานตรงส่วนหน่อของมัน
ใช่ค่ะขอรับประทานตรงส่วนหน่อนะคะ เมื่อกี้นะคะ ช่วงที่คุณแอมกับคุณมิวสิกลงไปนะคะดิฉันก็ได้ไปลองทำตามดูนะคะ
อืม
นี่ค่ะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
โอ้
จากต้นที่มีลักษณะลำต้นยาวนะคะ ก็จะได้ส่วนหน่อของมันมาแค่นี้นะคะ แต่เราก็ต้องใช้ปริมาณที่เยอะนะคะ ในการประกอบอาหารค่ะ
โอ้น่าเชื่อนะคะ
ใช่ค่ะคุณเฟรมแล้วคุณเฟรมสังเกตเห็นไหมคะว่าคุณตาที่พาเราลงไปเนี่ยท่านอายุแปดสิบแล้วนะคะถึงอายุจะเยอะเนี่ยแต่ท่านก็ยังแข็งแรงนะคะ
โหไม่น่าเชื่อนะคะพอยืนเทียบคุณมิวสิกปุ๊บคุณมิวสิกดูหน้าแก่มา
โอ้โหคุณเฟรมหลงเสน่ห์คนแก่อีกแล้วนะคะคุณเฟรมเนี่ย
ก คุณอูอย่าพูดสิเดี๋ยวเขารู้หมดดิฉันชอบคนแก่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่านอกเรื่องอย่านอกเรื่องนะคะเรากลับมากันที่เรื่องของเรากันดีกว่าอ่ะแล้วคุณเฟรมพอจะรู้ไหมคะว่าเขานำไปรับประทานยังไง
โอเค โอ้โหคุณอุนึกไม่ออกค่ะนึกภาพไม่ออกว่าถ้าเกิดไปทำอาหารแล้วเนี่ยน่าจะหน้าตาจะออกมาแบบไหน
ใช่คุณเฟรมนะคะอันนี้นะคะสามารถรับประทานได้ทั้งนำไปปรุงแล้วก็รับประทานทั้งสดแบบนี้ได้เลยนะคะวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารนะคะจะมาแนะนำวิธีการประกอบอาหารหรือประยุกต์อาหารนะคะจากต้นธูปฤาษีถ้าคุณเฟรมเห็นแล้วเนี่ยคุณเฟรมจะต้องกรี๊ดแน่ๆเลยค่ะ
อย่าบอกนะคุณโอว่าพาดาราเกาหลีมา
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งโวยวายไปนะคะจะเป็นดาราเกาหลีดาราญี่ปุ่นหรือดาราอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูเลยค่ะว่าคุณแอมกับคุณมิวสิกนะคะจะพาไปพบแขกรับเชิญท่านไหนค่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ร้อนจังเลยค่ะร้อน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 
โอ้ร้อนจังเลยคุณมิววันนี้แดดแรงมากเลย อืม
กว่าฉันจะได้วัตถุดิบนี้มาเนี่ยค่ะ รู้ไหมคะว่าฉันต้องฝ่าฝน
วันนี้หน้าวันนี้อาจจะจัดวันกว่าวันที่ไปสวนนะคะคุณมิว
โอ้แน่นอนค่ะคุณแอม
ค่ะวันนี้วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ
นั่นคือต้นธูปฤาษีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณมิวคะอย่ารอช้าดีกว่าค่ะเพราะว่าวันนี้เชฟเราพร้อมแล้วนะคะไปเถอะค่ะ
งั้นก็รีบไปเลยค่ะคุณแอมค่ะ
ไปค่ะคุณไปค่ะคุณมิวค่ะไปค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้รอวัตถุดิบจากสองสาวอยู่นะครับซึ่งนานมากครับไม่รู้ว่าไปหาวัตถุดิบกันถึงไหนนะครับและไม่รู้จะได้อะไรมาบ้างวันนี้นะครับรอนานกันแล้วครับคุณผู้ชมครับ
คุณโด
มาแล้ว
งคุณโดงมาแล้วค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็มาแล
โหยกว่า ก้ว่าจะมากันได้นะครับ
ว วันนี้วัตถุดิบของเราค่อนข้างจะหายากค่ะคุณโดง
ใช่แล้วค่ะคุณโด
ครับผม
พวกเราอุตส่าห์ไปขุดไปถอนไป หลายเรื่องคุณมีสิกเนาะ
ใช่แล้วค่ะคุณแอมคะ
ค่ะก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักก่อนนะคะ ว่าวันนี้เชฟของเรามาจากกระได ชื่ออะไรอะไรแบบนี้เรามาถามกันก่อนค่ะ
ครับผมผมโด่งอภิศักดิ์นินนามครับผมก็เป็นเชฟบ้านๆนะครับทำเป็นอาหารบ้านๆนะครับโอเคมากันเหนื่อยๆเดี๋ยวดื่มน้ำดื่มท่านก่อน
โอ้ยขอบคุณมากค่ะเอาค่ะคุณมิว
ขอบคุณค่ะ
นี่โรยดอกมะลิให้เรียบร้อยอื
อืม หอมจังเลยไม่ได้กลิ่นแบบนี้ตั้งนาน
ม
ชื่นใจเลยค่ะ
แล้ว อืม
เอาละในวัตถุดิบของผมวันนี้คืออะไร
นี่ก็คือต้นธูปฤาษีนั่นเองนะครับ
ค่ะนี่ก็คือต้นทูบฤาษีที่เราได้ไปขุดกันมาวันนั้นนะคะ ค่ะคุณโด่ง
ครับผม
วันนี้เราก็ได้ทำมาเสร็จแล้วนะคะนี้เป็นแบบที่ลวกมาแล้วค่ะคุณโด่งพร้อมที่จะทำเมนูอาหารของคุณโด่งวันนี้ค่ะ
แหมมันรู้ใจนะวันนี้ว่าผมจะทำอะไรนะครับ
อ่าโอเคค่ะ
แล้วก็จะมีกุ้งที่ลวกแล้วแล้วก็มีปลาหมึกที่ลวกแล้วนะครับ
ครับผม
โอเคค่ะวันนี้เราก็พร้อมแล้วแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะคุณโด่ง
วันนี้ผมจะนำเสนอเมนูฤาษีลงเลครับผม
อืมน่าสนใจไม่เคยไม่เคยได้ยินชื่อนี้มามาก่อนหน้านี้เลยค่ะคุณโด่ง
อืม โอเคเดี๋ยวคุณ แอมช่วยถือไมค์ให้ผมนิดนึง
โอเคได้ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมเมนูในวันนี้นะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับซึ่งชาวบ้านนะครับในแถบนี้ก็ทำทานกันนะครับเป็นเมนูยำแต่วันนี้เราจะมา อะแดปนิดนึงนะครับแบบพาฤาษีนี่ไปลงทะเลกันหน่อยนะครับเพราะว่าที่นี่ก็อยู่ใกล้ทะเลเนาะ
อ๋อนะ
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวคุณสองคนช่วยเป็นลูกมือผมนิดนึง
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะคุณโด่งได้ค่ะ
นะครับ
ได้เลยครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทั้งสองคนช่วยโขลกเครื่องให้ผมก่อน
โอเคได้ค่ะ
นะครับ เริ่มจากหอมเลยครับ
เอาคุณมิวคุณมิว
หอม สองคนนี้ทานเผ็ดไหมครับ
หอมแดง เออก็พอปานกลางปานกลางค่ะคุณโดง
อ่ะพริกสองเม็ด
โอเค
โขลกเลยครับ
โขลกเลยค่ะคุณมิว
คุณมิวสิก
โอ้โอ้คุณมิวคุณมิว
คุณมิวสิกนี่แรงดีมากเลย
มาค่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ช่วยโอเค
เพื่อความอร่อยเราจะใส่กุ้งสดลงไปในเครื่องนิดนึงนะครับ
ใส่กุ้ง
เดี๋ยวผม หากุ้งแป๊บหนึ่ง อ่ะ โขลกเลยครับคุณมิวสิก
จะกระฉูดไหมคะคุณมิว
ไม่หรอกค่ะ
ระวังเข้าตานะฮะ
คือใส่เยอะไหมคะคุณโด่งกุ้ง
ก็ไม่ต้องเยอะมากครับ เดี๋ยวเราต้องใส่แบบเป็นตัวลงในยำอีก
คือทำไมเราต้องใส่กุ้งลงไปอะคะคุณโด่ง
คือเพื่อให้ยำของเรามันมีเนื้อสัตว์บ้างอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
อืม
คือตำแตกละเอียดไหมคะหรือว่าพอ
เอาละเอียดเลยครับผม
คุณมิว ใช้แรงผู้ชายหน่อยสิคะคุณมิว
นี่ถ้าตำอย่างนี้ขันหมากมานี่เลี้ยวกลับเลยนะฮะ
<laughs>
เออตำไปตำไป
ใกล้จะละเอียดแล้วค่ะคุณโด่ง
โอเค ระหว่างนี้นะครับ ขอละเอียดนิดนึงครับคุณมิวสิก มาผมดูแล้วน่าจะไม่ได้ทานนะถ้าคุณมิวสิกตำนะครับ
<laughs>
ผมตำเองดีกว่าครับคุณมิวสิก
โอเคต้องให้เชฟต้องให้เชฟ มีความแข็งแรงมากเลยค่ะคุณมิว
มีความชำนาญมากเลยค่ะคุณแอน
ในนี้ก็มีหัวหอมนะครับ มีกุ้งสดแล้วก็มีพริกนะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะละเอียดแล้วค่ะ
เอาละ โอเค
ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวเอา
คุณโด่ง
เครื่องนี้ใส่ใน
โอเคเดี๋ยวถือให้ค่ะ
ตัวกะละมังที่เราจะยำนะครับ
<laughs> คุณมิว
หอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
โอเค
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวเราปรุงรสกันนิดนึงนะครับ
ค่ะเราใส่อะไรก่อนคะขั้นแรก
มีน้ำมะนาว
น้ำมะนาวใส่เยอะไหมคะ
ข้าวเปรี้ยวนิดนึงครับยำ
โอเค
นะครับ น้ำปลา
น้ำปลา
นะครับ น้ำตาลครับผม
น้ำตาล
ต้องออกหวานนิดนึงนะครับ
ค่ะสำหรับเครื่องปรุงนะคะก็ใส่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเล่ยค่ะ
ใช ครับผม
แล้วก็ บ้านหนูเขาเรียกว่าซาวค่ะภาษากลางเรียกอะไรคุณมิว
เรียกคนครับ
คนครับคนคน
อ๋อคนบ้านหนูเรียกซาว
คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ถ้าเกิด จะให้น้ำตาลละลายเร็วก็ใช้เป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่เสียเวลา นะครับ เอาละ
ค่ะแล้ว
ทีนี้ พระเอกของเราครับผม ตัวนี้เลย ครับ
ฤาษีที่ได้ลวกเอาไว้นะคะ
ใช่ครับ ต้องนำไปลวกก่อนนะครับ
ค่ะ
ใส่ลงไปเลยครับผม โอเค
แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันค่ะ
ใช่ครับผม ทีนี้ก็ใส่ น้ำกะทินะครับ ซึ่งเป็นหัวกะทิข้นๆเลยนะครับ
น่าทานมากเลยค่ะคุณแอม
ใช่ค่ะเห็นแล้วก็หิวเลยค่ะคุณมิว
ยำแบบบ้านๆอย่าลืมครับมะพร้าวคั่วนะครับ ใส่มะพร้าว
มะพร้าวคั่วนี้ได้ข่าวว่าคุณโด่งคั่วเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมวัตถุดิบทุกอย่างเราต้องจัดเตรียมเองเพื่อความสดใหม่นะครับ เยอะนิดนึงครับผม โอเค
คุณมิวเคยกินไหมคะฤาษีลงเล
ไม่เคยครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้จะได้มาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบแบบบ้านๆมากเลยนะฮะเพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันทานได้นะครับเพราะส่วนใหญ่เราก็จะเอาตัวใบมันเนี่ยไปจัดสถานที่อะไรแบบนี้นะครับไม่รู้ว่ามันสามารถทานได้
ใช่ ใช่ดิฉันก็เพิ่งรู้กับตาตาเชิญ อะไรแล้ววะ
ตาแช่งครับ
เออดิฉันก็เพิ่งรู้กับตาเช่งนะคะว่าเออต้นทูบฤาษีเนี่ยมันรับประทานได้
นะครับทะเลของเราครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ลงเลไม่ได้เลยถ้าขาดของพวกนี้
ก็ใส่ปลาหมึกลงไป
อืม อ๋อเพราะว่ากุ้งกับปลาหมึกเนี่ยนะคะก็เลยมาเป็นเมนูฤาษีลงเลในวันนี้ค่ะ น่ากินจังเลยคุณมิวสิก
หอมด้วยนะคะคุณแอม
ใช่
เอาล่ะทีนี้ อาหารไทย ต้องชิมครับผม อาหารไทยต้องชิมเดี๋ยวผมขอน้ำล้างช้อนนิดนึง นี่แหละครับบ้านๆครับเราทำกันแบบบ้านๆครับ ล้างกันเห็นตรงนี้เลย
ระวังใส่เกลือก <laughs> โอเค
มา
ตอนนี้นะครับยำของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
ต้องชิมครับที่สำคัญคุณผู้ชมอาหารไทย
ขอชิมบ้างได้ไหมคะเชฟ
ผมว่าอร่อย นะผมป้อน เป็นไงครับ
อืมอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่ะคุณมิวสิก
มันจะมีความหอมของกะทิค่ะ
อืม มิวสิกครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ
รสชาติเป็นไงบ้างคะคุณมิว
กลมกล่อมมากเลยค่ะ จะมีความหอมของมะพร้าวคั่ว ที่เราใส่เข้าไปนะคะ
อืม กุ้งตัวโต
แล้วก็คลุกเข้ากับอาหารทะเล
ๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามา
มันจะลงตัวกันมากเลยค่ะ
มาจัดใส่จานเนาะให้น่าทานกว่านี้กันสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามา
ค่ะค่ะค่ะ โอเค
นั่งทานกันให้อร่อยอร่อยเลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณแอมสำหรับเมนูในวันนี้
อร่อยมากเลยค่ะคุณโด
อร่อยมากเลยค่ะคุณโดง
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งเมนูในวันนี้นะครับที่ผมนำมาฝากก็คิดว่าคุณผู้ชมน่าทำทานกันได้นะครับเพราะว่าเป็นเมนูง่ายๆนะครับ วัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆนะครับตามแหล่งน้ำใกล้บ้านครับผม
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณโด่งมากเลยค่ะที่มาทำ
ครับผม
เมนูอร่อยๆให้พวกเราได้ทำกินกันนะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้โหยไม่น่าเชื่อเลยคุณอู
อะไรอีกคะคุณเฟรม
โหดาราเกาหลีของคุณอูเนี่ยทำเอาดิฉันแบบ <laughs> อยากจะร้องไห้
คู่จิ้นคุณเฟรมไม่ใช่เหรอคะ
อย่าพูดสิคะอย่าพูดว่าเป็นคู่จิ้นแต่เดี๋ยวอืมเอาไปพูดนะ
อันเนอันเนอันเนพอพูดถึงหน้าแดงเลย
อย่าอย่าค่ะคดีเก่าเขายังไม่สะสางเลยนะคะคุณโอ
โอเคโอเคโอเคเราหยุดเรื่องของเขาไว้แค่นี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวเขาจะตามมายิงเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อย่าค่ะ ใช่ค่ะ ไม่แน่ค่ะเพราะว่าเราพูดออกสื่ออยู่ตอนนี้เอาไม่ได้ค่ะคุณอู้เก็บความลับ
โอโอเคโอเคโอเคอ่ะอ่ะมาเรื่องของเราดีกว่า
โอเคค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเอ่อต้นธูปฤาษีเนี่ยเมื่อนำมาประกอบอาหารน่ารับประทานมาก
ใช่ค่ะน่ารับประทานมากๆเลยเห็นแล้วอิจฉาคุณแอมกับคุณมิวสิกเลยนะคะที่ว่าแบบอืมได้รับประทานกุ้งสดสดหมึกเด้งเด้งเห็นแล้วน้ำลายสอเลยทีเดียวค่ะ
อืม สุดมาก ใช่ดิฉันเห็นนะโอ้โหอยากจะออกไปท้องก็ร้องโอ้ยหิวข้าวมากเลยตอนนี้อ่ะ
โอ้หิวข้าวยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยนะคะเห็นไหมคะว่าในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะยังมีความมั่นคงทางด้านอาหารอยู่นะคะเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะคะต้นธูปฤาษีของเรานะคะก็สามารถหาได้นะคะตามหนองน้ำนะคะในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะคะในจังหวัดปัตตานีของเรานี่เองค่ะ
อีกทางนะคะยังมีอาหารทะเลที่สดใหม่ทุกวันนะคะเพราะว่าปัตตานีเราเนี่ยมีท่าเทียบเรือค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
หากเรานะคะรู้จักนำประโยชน์ของมันนะคะมาใช้ให้ถูกนะคะเราก็จะเห็นได้ว่า สามารถนำมาประดิษฐ์ดัดแปลงได้เป็นหลายเมนูกันเลยทีเดียวนะคะคุณเฟร่ม
ใช อยากจะไปทำที่บ้านมากเลยอ่ะเพราะน่ากินมาก
ใช่ค่ะเห็นแล้วก็ทำง่ายๆเลยนะคะ
ใช่ อืมนะคะอ่าคราวนี้นะคะก็
เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เสียดายมากๆเลยนะคะ
ใช่หมดแล้วนะคะ ใช่ค่ะแล้วก็กลับมาพบกับช่วงเวลาดีๆกับพวกเราได้ใหม่นะคะ
กับรายการ
ปิ่นโตช้อนเขียว
ทุกชั้นอัดแน่นความอร่อยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ความอร่อย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย